ค่ะจบแถวที่4เสร็จเรียบร้อยนะคะแถวที่5จะวนกลับก็ตรงนี้จะเป็นโซ่5นะคะวนกลับ ค่ะโซ่5แล้วก็ x ที่ห่วงแรกนะคะ x ที่ห่วงแรกค่ะ ห่วงที่2ค่ะ แล้วก็ตอนที่ข้ามสองหลักเนี่ยนะคะใช้โซ่3นะคะ ข้าม2หลักมา x ตรงเนี้ยค่ะ ที่เหลือก็ ห่วงโซ่อย่างเดียวเลยค่ะโซ่5 1 2 3 4 4ห่วงนะคะ ห่วงที่1ค่ะ ห่วงที่2ห่วงที่3อ๋อ3ห่วงค่ะ เดี๋ยวนะคะขอกลับมาใหม่1 2 3 3ห่วงเสร็จแล้วก็มาถึงตรงหลักเนี่ยค่ะต้องใช้เป็นโซ่3ข้าม มา x นะคะ ค่ะพอถึงหลักตรงที่เป็น2หลักแบบนี้นะคะใช้เป็นโซ่3ข้ามไป x ค่ะจบแถวที่5พอดีนะคะ ตรงนี้นะคะจบแถวที่5ค่ะเสร็จแล้วแถวที่6ค่ะก็จะขึ้นเป็นโซ่5แล้วก็มาขึ้นลายพัดตรงนี้นะคะ ขึ้นลายพัดตรงห่วงที่เป็นโซ่3เนี่ยนะคะตรงนี้ โซ่5พลิกงานกลับค่ะ ขึ้นพัดตรงห่วงที่อยู่ข้างบนของ2หลักเนี่ยนะคะ ขึ้นลายพัด6หลัก อาจจะไปช้านิดนึงนะคะพอดีสอนให้ดูแพทด้วยนะคะ6หลักแล้วก็ x นะคะ นะคะตรงลายพัดนะคะ6หลัก x เสร็จแล้วก็เป็นห่วงโซ่ 5x 2ห่วงนะคะตรงนี้เป็นห่วงโซ่5นะคะ x ไป2ห่วง ห่วงแรกค่ะ ห่วงที่2ค่ะเสร็จแล้วก็จะขึ้นพัดตรงนี้6หลัก แล้วก็ X ค่ะ เดี๋ยวมาดูแพทตรงถัดจาก พัดนะคะ ก็อีกแค่ห่วงเดียวค่ะโซ่5ถัก X ตรงนี้จบแถวที่6ค่ะ X ลงตรงนี้เลยนะคะจบแถวที่6พอดี ต่อไปก็แถวที่7นะคะขึ้นโซ่5ตรงนี้นะคะ ค่ะโซ่5แล้วก็ X ที่ห่วงแรกเลย พลิกงานกลับค่ะ X ที่ห่วงแรกเลย เสร็จแล้วก็ขึ้นพัดเลยนะคะ หลักแรกขั้นด้วยโซ่1หลักที่2 3 4 5 6ค่ะเสร็จแล้ว X นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วถัดจากพัดก็จะแค่โซ่5 1ห่วงค่ะ โซ่5 1ห่วง ต่อไปก็พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ขึ้นหลักที่ลายพัดนะคะ6หลักค่ะ พอได้6หลักเราก็ X ลงไป แป๊บนึงนะคะ อ๋อพอได้6หลักแล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็ต่อด้วยโซ่3แล้วก็ขึ้นหลักลงที่ห่วงสุดท้าย โซ่3พันหัวเข็มค่ะที่ห่วงสุดท้ายนะคะขึ้นหลัก จบแถวที่7ค่ะ แถวที่7อยู่ตรงนี้นะคะ ได้พัด2ชั้นแล้วนะคะชั้นแรกมี1ดอกพอชั้นที่2มี2ดอก